สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
วันนี้ครับคุณอนุทินออกมาย้ำนะฮะว่าโควต้าครม.นะฮะหมายถึงตำแหน่งเก้าอี้เนี่ย
อืม ค่ะ
ควรดีลจบก่อนโหวตนายกนะครับ
มันมีคนถามมาสองสาม
ครับ
วันแล้ว เนี่ยจะยังไงจะแบ่งโควต้าก่อนไหม
ครับ
ซึ่งคุณอนุทินก็บอกอยู่แล้วว่า อืม รอก่อนยังไม่ใช่เวลาเออ
ครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยบอกออกมาย้ำว่าต้องดีลจบก่อนโหวตนายกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ระบุว่าสารงานเดิมต่อก็ดีนะครับ
อา พูดแล้ว
รับ
พูดแล้ว พูดแล้ว
รับไม่ได้หากถูกเบรกนะครับเหตุนะฮะว่าอ้างเรื่องส่อขยายอิทธิพลเนี่ยเรื่องนี้ไม่ใช่นะครับชี้ว่าจะได้อะไรต้องคุยกันไม่มีใครได้ทุกอย่างนี่เขาเรียกว่าเป็นการต่อรองกันภายในแหละ
ค่ะ ค่ะ เริ่มมีการพูดมาแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ปฏิเสธมาโดยตลอดนะคะ
ครับ
เพราะว่างวดมาแล้วค่ะ
ครับ
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ในหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนในการแบ่งโควต้ากระทรวง ได้มีการพูดคุยกับพรรคเพื่อไทยเพิ่มเติมหรือไม่ว่า ขณะนี้ก็นัด แล้วก็รอนัด แล้วก็คุยกัน ทุกอย่างคงต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ว่าจะรับพิจารณาเรื่องการเสนอชื่อ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล เป็นนายกถือเป็นยติซ้ำหรือไม่ ซึ่งตอนนี้เราก็รู้แล้วแหละว่าไม่รับใช่ค่ะ
รู้แล้วไม่รับนะฮะครับ
ซึ่งเราในระหว่างที่สัมภาษณ์ก็คือก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยนะคะตอนนั้นเนี่ยยังไม่ทราบว่าจะรับหรือไม่รับอย่างไร
ครับ
ส่วนกระแสข่าวนะคะว่าพรรคร่วมรัฐบาลเคลียร์เรื่องการแบ่งเก้าอี้รัฐมนตรีมันไม่ลงตัวค่ะ คุณอนุทินบอกว่า อืม ไม่เคยมีการคุยกันไม่ลงตัว อย่าไปกังวลตรงนั้น ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยก็ได้มีการคุยกันเบื้องต้นแล้ว ยังไม่ได้มีอะไรที่ซีเรียส เมื่อถึงเวลาพูดคุยกันเราก็ต้องคำนึงถึงองค์รวม คุณอนุทินยังตอบเรื่องของความจำเป็นในการสารงานต่อของกระทรวงเดิมด้วยว่า ถ้ามีความต่อเนื่องก็ดีเหมือนกัน แต่เวลาพูดคุยกันก็ไม่ควรไปตั้งข้อจำกัดอะไร ต้องว่าก่อนด้วยเหตุด้วยผล คนรู้จักกันทั้งนั้น แต่ถ้าบอกเหตุผลว่าอยู่กระทรวงเดิมไม่ได้ เพราะจะขยายอิทธิพล หรือจะทำให้ไม่โปร่งใส อย่างนี้ตนรับไม่ได้นะ แต่ถ้าคุยกันด้วยเหตุผลอื่นเช่น อยากจะให้นโยบายของแต่ละพรรคมาทำบ้างเรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกัน และได้พูดคุยกับพรรคเพื่อไทยไปหลายครั้งแล้ว เมื่อถามว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าต้องโหวตนายกให้ก่อน ถึงจะมีการตกลงเรื่องแบ่งกระทรวง คุณอนุทินก็บอกว่าโอ้ยยังไม่ถึงขั้นนั้น เพราะต้องคุยกันก่อน ควรจะคุยให้จบก่อนโหวตเรื่องนายก ส่วนท่าทีของพรรคเพื่อไทยนั้น ไม่เคยยืนยันว่าต้องโหวตนายกก่อนนะ น่าจะมีการนัดพูดคุยกันอีกครั้งใน สองสาม วันนี้แหละ
คุณอนุทินนะครับยังพูดถึงการเชิญพรรครวมไทยสร้างชาติเข้ามานะครับว่าก็เขาบอกว่านะฮะว่าก็อยู่ที่พรรคแกนนำจะพิจารณาว่าจะเชิญใครเข้ามาภูมิใจไทยไม่เคยมีเงื่อนไขอะไรกับพรรคไหน และไม่ต้องการให้พรรคไหนมีเงื่อนไขอะไรกับเราครับ ส่วนท่าทีสวบางคนขณะนี้ดูเหมือนการเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทยเป็นนายกเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคครับนายอนุทินก็กล่าวนะครับว่าให้เป็นไปตามขั้นตอนและสถานการณ์ครับอย่าไปคิดในสิ่งที่ยังไม่เกิดการเตรียมการเหล่านี้มีขั้นตอนของมันอยู่แล้วการนำเสนอแคนดิเดตนายกเป็นการเสนอของทุกพรรคแกนแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้วครับถ้าคุยกันเรียบร้อยทุกอย่างแถลงข่าวร่วมกันและเสนอชื่อต่อที่ประชุมสภาก็ต้องเป็นไปตามรูปแบบนั้นทุกคนจะต้องทำตามข้อตกลงและกติกายิ่งมีเงื่อนไขมากก็ยิ่งใช้เวลาเราก็ต้องรับฟังซึ่งกันและกันไม่มีใครกำหนดอะไรได้ฝ่ายเดียวครับ
ไม่นานเกินรอค่ะ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ ทุกอย่างก็น่าจะจบแล้วว่าเอ๊ะมันจะเป็นยังไง
อ่าก็
หรือจะไม่จบคุณก้อง
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อ้าวไม่แน่ใจค่ะ เพราะเห็นบอกว่าโอ้มีหลายสูตรที่เตรียมกันไว้นะคะ
ครับ
หมอดูหมอเดาก็ตอนนี้ก็เยอะอยู่นะว่าคนนู้นคนนี้จะได้หรือไม่ได้ยังไงค่ะ
ครับ